นะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ดูอยู่นะคะจะสนับสนุนจะให้กำลังใจนะคะ จะช่วยกันแชร์หรือช่วยกันประชาสัมพันธ์กันออกไป ดิฉันก็ขอบคุณมากนะคะขอบพระคุณมากๆเลย หลายๆคนที่แชร์นะคะเลขที่บัญชีไปก็ ต้องนะคะบอกเลยนะคะบอกว่าขอบคุณมากๆนะคะสำหรับท่านที่ได้มีการช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายหรือช่วยกันสั่งสินค้านะช่วยอุดหนุนอะไรอย่างเงี้ยนะคะดิฉันก็บอกว่านี่แหละ คือ ถ้าถ้าคนที่ติดตามดิฉันจะรู้ว่าดิฉันแทบไม่เคยขอบริจาคอะไรจากใครเลย นะคะส่วนเรื่องการทำมาหากินการขายของมันเป็นปกติค่ะนะคะเพราะว่าดิฉันไม่ได้มีท่อน้ำเลี้ยงไม่ได้มีใครมาให้สตางค์ สิ่งหนึ่งที่ทำ อยู่ทุกวันนี้ได้เนี่ยนะคะ ดิฉันเห็นหลายคนก็เปลี่ยนแปลงไป ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วก็เริ่มต่อสู้มา มากน้อยยาวนานนะคะช้าเร็วไม่ได้ต่างกันเลย นะคะแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็เปลี่ยนไปเยอะนะคะแต่ว่าตัวดิฉันเองก็ยังเหมือนเดิม ยังคงจะทำหน้าที่ตรงนี้อยู่เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้นะคะก็ดิฉันก็ แค่อยากจะมาขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนขอบคุณคุณวิเชียรดอนสุวรรณนะคะไม่ทราบว่าดูอยู่ไหมเมื่อเช้าโทรมาให้กำลังใจ แล้วก็ขอบคุณหลายๆท่านนะคะที่ inbox มา ขอเลขที่บัญชีแล้วก็ได้ช่วยกันสนับสนุน อยากบอกว่าซาบซึ้งจริงๆนะคะดิฉันบอกว่าวันนี้ตั้งสติได้แล้วเพราะว่า สองสาม วันที่ผ่านมาก็คือสตันไป <laughs> นี่จะตกใจ นะคะ ทีนี้ นะคะส่วนกรณีของไอ้แทมมี่เนี่ยนะคะ ดิฉันบอกว่า เอ่อเราเราเราเห็นดาราคนหนึ่งเนี่ยนะคะออกมาบูลลี่เนี่ยก็ก็ก็ถือว่าเออดาราก็ไม่เขาก็พูดอาจจะพูดไป ในลักษณะที่ไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งถึงการเมืองนะคะแต่คำว่าพิการซ้ำซ้อนหล่อนก็ไม่ควรพูดนะคะ เพราะว่าความพิการเนี่ยนะคะมันไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นะคะแต่ปากสามารถจะเลี่ยงได้ว่าจะพูดหรือไม่พูด ถ้าถามว่าความพิการตรงนี้นะคะคุณเนี่ยไม่ได้พิการเลย คุณมีมีทุกอย่างครบสามสิบสองถามว่า นะคะเมื่อคุณมีทุกอย่างครบสามสิบสองคุณได้ทำอะไร นะคะที่มันดีกว่าที่เขาทำเอาไว้หรือยัง นะคะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะก่อนที่ได้เป็นสวเนี่ยนะคะ มียศถึง โอ้โหโดนอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะขอขออนุญาตแป๊บนึง คือดิฉันอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะความพิการของคนเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เฉพาะการพิการเฉพาะรูปกายภายนอก ความพิการทางด้านจิตใจและอารมณ์โดยเฉพาะสมองเนี่ย อ่ามันเป็นสิ่งที่เรามองกันไม่เห็นนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะที่แสดงสันดานออกมาแบบนี้ นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือมันไม่ใช่เพิ่งจะแสดงค่ะ คือคนเหล่านี้นะคะมันเป็นสันดานในการที่จะดูถูกคนอื่น การที่ได้บูลลี่คนอื่นเหมือนกับว่าเป็นการยกตนข่มท่าน ที่ไปบอกเขาบอกว่าพิการซ้ำซ้อน ถามว่าแล้วคุณมีอะไรดี นะคะ แทมมี่เนี่ยเป็นลูกครึ่งนะคะมีเชื้อสายไทยเท่านั้นแหละ แต่ดิฉันก็เชื่อว่าความเป็นไทยที่อยู่ในตัวเขาก็คงไม่ได้เยอะอะไรซึ่งไม่จำเป็นค่ะ นะคะ แต่ทำไมคนไทยในวันนี้แม้กระทั่งคือดิฉันบอกว่าสวของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะเขาจะต่างจากสวของประเทศเราก็คือ เข้ามาจากการเลือกตั้งค่ะ นะคะนอกจากมาจากการเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะคะสวของสหรัฐเนี่ย เขายังรับผิดชอบนะคะรัฐละสองคน ซึ่งเขาก็ทำงานแบบไม่ได้เหมือนของเรานะคะของเราเนี่ยก็คือ ถูกใครก็ไม่รู้นะคะจิ้มเข้ามาเอาคนนั้นเอาคนนี้ ที่สำคัญเลยก็คือผู้นำเหล่าทัพเนี่ยเป็นโดยอัตโนมัติค่ะ เห็นไหมคะก็เพิ่งมีการแต่งตั้งผ่านไปทั้งรุ่นเก่าเนี่ยก็คือเกษียณไปแล้วนะคะก็ตั้งคนใหม่ขึ้นมา แล้วดิฉันถามว่าใครจะไปล้มสวเหล่านี้ได้ฮะนอกจากว่าเราจะทำให้เขารู้สึกว่า จิตสำนึกในความละอาย ในการที่มานั่งกินเงินเดือนแล้วมันไม่ได้อะไรให้กับประเทศชาติเนี่ย เราจะหวังตรงนั้นซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ นะคะ ดูแต่ละครั้งที่ออกมาเนี่ย ก็คือจะออกมาค้านในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยจะเสียผลประโยชน์เช่นอย่างที่เขามาบอกว่าให้ยกเลิกสวสองร้อยห้าสิบคนพวกคุณก็ไม่ยกเลิกบอกว่าถ้าไม่มีสวแล้วจะทำยังไง ดิฉันก็บอกว่าหลายครั้งที่ประเทศไทยก็ไม่มีสวนะคะ นะแล้วก็การที่มีสวเนี่ยทำไมประชาชนทั้งหมดเนี่ยเขาจะรู้สึกไม่ได้ว่าเฮ้ยทำไมพวกคุณไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง และซ้ำร้ายเมื่อพวกคุณไม่ได้มาจากการเลือกตั้งพวกคุณก็ไม่ยึดโยงอะไรกับประชาชนเลย นะเช่นการที่ไปยกมือโหวตเลือกนายกเนี่ย นะฮะมาตรา ในรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งสามหรือหนึ่งหนึ่งสี่กำหนดไว้ชัดเจนค่ะ นะฮะซึ่งพวกคุณเองเนี่ย ไม่มีแตกเสียงเลยแม้แต่คนเดียว ก็คือโหวตหมด อย่างน้อยๆสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยดิฉันบอกว่าเห็นด้วยสองร้อยคนอีกห้าสิบคนไม่เอาด้วยมันก็ยังดูดีคือก็ได้เป็นอยู่แล้ว แต่พอคุณไปยกพรึบสองร้อยห้าสิบคนนะคะแล้วพอเขาไปดูว่าพวกคุณมาจากไหน พวกคุณเป็นใคร แล้วได้เข้ามาเป็นสวเพราะอะไร ไม่มีใครรับได้ล่ะดิฉันบอกว่าถ้าเป็นประเทศหรือเป็นคนปกติธรรมดาเรื่องเหล่านี้มันจะมันจะไม่มีทางรับกันได้แต่ที่ประเทศนี้นอกจาก คนที่รับไม่ได้เนี่ยนะคะก็จะต้องพยายามถูกบังคับว่ามึงต้องรับนะ เฮ้ยมันต้องรับดิ มึงจะมาว่าเขาหรือจะมาไล่เขาอะไรเนี่ยไม่ได้ อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าการที่ผู้หญิงคนหนึ่ง นะคะเป็นผู้ช่วยนักบินนะแล้วเขาก็ไปรบแล้วก็ถูกยิง แล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะคะต้องตัดขาแขนจริงๆเขาก็เขานั่นนะคะแต่ว่าแขนนี่รักษาได้ นะคะ วันนี้ก็มี วงการนางงามเหมือนกัน นะคะที่ เป็นผู้หญิงนะคะที่ใช้ขาเทียมประกวดปรากฏว่าได้ที่สาม นะคะก็มีคนไปบูลลี่เธอเหมือนกัน เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าความพิการเนี่ยนะคะไม่ใช่เป็นความพิการทางร่างกายแต่พวกคุณพิการทางสมอง คำว่าพิการทางสมองไม่ได้หมายความว่าคุณปัญญาอ่อนคุณเอ๋อหรืออะไรนะคะแต่หมายความว่าสมองของคุณนั้นผิดปกติ เพราะการเหยียดคนโดยเอาปมด้อยหรือเอาความพิการของเขาเนี่ยมาพูดคือพิการอย่างเดียวเนี่ยก็แย่แล้วนะคะ คุณยังไปบอกว่าเขาเนี่ยพิการซ้ำซ้อนคืออะไร นะคะการที่จะคิดถึง หรือใครที่มาสนับสนุนประชาธิปไตยคือ มันจะถูกมองว่าเป็นคนพิการไปหมดเลยเหรอฮะ เอาอย่างนี้จะอยู่กันยังไงดิฉันถามหน่อย และที่สำคัญเลยก็คือนะคะ ในประเทศไทยเนี่ย พวกคุณพยายามเรียกร้องนะคะให้คนนั้นคนนี้ พูดง่ายๆว่าพยายามจะเรียกร้องให้ทุกคนเนี่ยเคารพสิทธิ์ อย่างคนที่นะคะรัฐประหารเข้ามา ถ้าไม่ได้มีการ เ, เขียนกฎหมายนิรโทษตัวเองก็คือมีความผิดค่ะ นะคะการยึดอำนาจมาจากคนที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย นะคะสมัยก่อนเขาเรียกว่ากบฏ แต่ทีนี้ดิฉันบอกว่าคนที่ชนะก็เป็นคนที่เขียนกฎหมาย เพราะฉะนั้นเมื่อเขียนกฎหมายเรียกโทษให้ตัวเองแล้วเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าคุณไม่ผิด แต่คุณทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ผิด นะคะคือการกระทำเนี่ยมันชัดเจนมันสำเร็จแล้วการกระทำอ่ะ นะคะดังนั้นจะมาบอกว่า ไม่ผิด ไม่ได้ค่ะ นะคะคือคุณไม่ผิดในแง่ของกฎหมายและความรู้สึกของตัวเอง แต่สำหรับประชาชนแล้วยังไงคุณก็ผิดนะคะเพราะว่ามันก็เหมือนกับคุณเนี่ยยึดอำนาจก็คือคุณปล้นอำนาจของมานั่นเองเพราะว่าไม่ใช่เขาใส่พานให้คุณ นะคะ ในช่วงของปีห้าเจ็ดเนี่ยวันนี้วันที่เก้ากัน วันที่เก้า ธันวาคมเนี่ยนะคะ คุณยิ่งลักษณ์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีขณะนั้นเนี่ยนะคะประกาศยุบสภาค่ะ นะคะยิ่งลักษณ์ประกาศยุบสภา นะคะแล้วก็มี ให้มีการเลือกตั้งใหม่ในวันที่สองกุมภาพันธ์นะในปีห้าเจ็ด ซึ่งก่อนหน้านั้นก็คือพวกกปปสเนี่ยนะคะก็เดินขบวนขับไล่กันนะคะพูดง่ายๆว่า ยึดสถานที่ราชการปิดถนนนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะให้รัฐบาลนี้เนี่ยนะออกไป แล้วพอถึงที่สุดเนี่ยนะคะเขาก็ออกค่ะนะคะแต่ทีนี้ เมื่อออกไปแล้วเนี่ยนะคะก็ไม่ให้เขาเลือกตั้ง ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะก็คือมันมีมันมี การเลือกตั้งมันมี กำหนดมาแล้วค่ะว่ามันต้องเลือกตั้งซึ่งเขาเป็นรัฐบาลที่รักษาการเขาก็ต้องจัดการการเลือกตั้ง และเมื่อเขายุบสภาไปแล้วกฎหมายไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมึงยุบสภาแล้วมึงห้ามลงเลือกตั้งนะเพราะว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดตอนนั้นเขายังไม่ได้ผิดอะไร คือเขาก็ยุบสภาแล้วก็ปล่อยให้มีการเลือกตั้งนี่ถามว่าถ้าเกิดว่าพวกคุณดีจริง นะคะ คนที่ปฏิรูปเนี่ย ที่มาชูการปฏิรูปถามว่าการปฏิรูปเนี่ยดิฉันเห็นด้วยไหมถ้าการปฏิรูปนั้นเป็นการปฏิรูปสิ่งที่ไม่ดีให้มันเป็นสิ่งที่ดีเนี่ย นะคะเราเห็นด้วยอยู่แล้ว นะคะแต่ว่าสิ่งที่คุณปฏิรูปในวันนั้นมันคือการล้มล้าง การ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง นะคะแล้วคุณก็ยังพยายามที่จะขัดขวางการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นที่ฉันถามว่า ในวันนั้นที่ชัดเจนที่เห็นเห็นนะคะที่ มีการลาออกจากพรรคการเมืองพรรคหนึ่งนะคะแล้วก็ไปร่วมกับสุเทพเนี่ย ใครๆก็รู้ว่าเป็นพรรคอะไร นะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่า คุณหวังว่าส้มจะหล่นนะคะ ซึ่งมันไม่มีทางหล่นหรอกถ้าไม่มีการยึดอำนาจถ้าปล่อยให้มีการเลือกตั้งต่อไปนะคะ ไปทำโพลหรือไปถามใครๆดูก็ได้คุณก็รู้ว่าเดี๋ยวพรรคเขาก็ได้มาอีกคุณก็กลัวว่าจะเสียของ เมื่อกลัวว่าจะเสียของก็ไม่ให้เลือกตั้งเพราะถ้าให้เลือกเดี๋ยวมันก็ชนะอีกกูก็เหนื่อยฟรี นะคะก็ไม่รู้ต้องมาไล่กันอีกเท่าไหร่ แต่กลับกลายเป็นประเทศเราเดี๋ยวคนมองแบบนี้ค่ะว่า เขามาไล่ขนาดนี้แล้วทำไมยังไม่ไป ก็ทำไมคุณไม่ถามว่าเราเรื่องอะไรมึงมาไล่ อ่ะ เดี๋ยวฉันจะแปลกใจตรงนี้มากๆและไม่เคยเข้าใจว่าทำไมความคิดในเรื่องของการเมืองเนี่ยนะคะ ประเทศเรายังคงเป็นอยู่อย่างนี้แล้วจะต้องคิดอย่างนี้กันไปถึงเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ที่เราจะรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคเท่าเทียมดิฉันอยากจะบอกว่าไม่ต้องเท่ากันค่ะ ดิฉันรู้ว่าคนเราไม่มีทางเท่ากันแต่ว่าต้องมีความเท่าเทียม ความเท่ากันมันไม่มีอยู่แล้วค่ะเพราะบางคนเกิดในครอบครัวที่เขาก็มีสตางค์อยู่แล้วเกิดมาคาบช้อนเงินช้อนทองโอเค นะส่วนบางคนเนี่ยเกิดมานะคะพ่อแม่จะให้กินยังไม่มีเลยมันไม่เท่ากันแล้วค่ะ แต่มันต้องมีความเท่าเทียม นะคะเมื่อไม่เท่ากันแล้วยังไม่เท่าเทียมกันอีก ช่องว่างระหว่างไอ้ตรงนี้นะคะจะต้องให้มันเยอะไปถึงไหน มันจะต้องมีขนาดไหนล่ะฮะมันถึงจะอยู่กันได้ นะคะ